มันบัวปี บัวปี
ตำรวจเดี๋ยว
ฉันติดยาจนเพื่อนฉันทนไม่ได้ พ่อกับแม่ก็ไล่ออกจากบ้านไป ที่เลือกขายยาตรงนี้เพราะเห็นว่าทำเลดี กว่าที่ใด
น้องจิตพี่น้องก็ลืมใจเต้นรัว ก็ตัวพี่หน้าตาน่ากลัวชอบคนเป็นพี่มานั่งตรงนี้ก็รู้ทันทีว่าพี่ ปล่อยยา มีกัญชาหรือยาบ้าบ้างไหม
ก็ยาบ้าพี่มีอยู่มากมายมีคนเคยดูดแล้วตายเพราะเขานั้นเป็นภูมิแพ้ แต่วันนี้พี่เอามาไม่อันตรายเชิญน้องเลือกตามสบายราคากันเองแน่ใจ ก็บอกเข้ามาเอากี่อันมีให้เลือกเพลิดเพลินขอร้องให้มาเลือกเดินเข้ามาใกล้ๆ
คนใดที่เป็นตำรวจ
โอ้พี่จ๋าอย่ามาทักกันชามากมาย น้องก็แค่จะบอกพี่ช่วยลดราคาหน่อยแล้วกัน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่จะลดราคาให้3,000
บ้องกัญชาอันนี้ราคาเท่าไหร
พี่อยากขายแต่ลดราคาไม่ได้เพราะบ้องกัญชาอันนี้พี่ซื้อจากอิตาลีดูดได้สองทาง
ในพี่บอกจะลดราคาให้ไง
ก็บอกแล้วพี่ลดราคาไม่ได้
แล้วนี่อะไรพี่จ๋า
อ๋อนี่คือฟอยดูดมาอย่าไปสนใจ จะเอาอะไรก็บอกพี่ให้เข้าใจ แต่จากนั้นเธอก็บอกว่าเธอเป็นสายมีตำรวจหลายนายบอกให้ยกมือยอมแพ้ ตอนนี้ฉันเริ่มอยู่ในอันตรายเพราะเหลือบมองเลี้ยวไปก็เจอตำรวจแน่แท้
แน่
โปรดเถอะพี่ครับในวันนี้โปรดปล่อยตัวผมไปเพราะผมทำอะไรก็แค่ขายยา
หมวดครับดูสิครับมันยังตอแลได้ ผมก็รู้มานาน และก็รู้ดีมันขายยา
แต่ผมก็แค่จะบอกเงินที่ได้มาไปเลี้ยงตา ผมกลับตัวเป็นคนดีก่อนที่จะสายผมทำงานมากมายและผมก็ไม่ยอมแพ้ มีงานและมีเงินและก็มีเมียเลิกงานไปไม่เพลียมีกำลังใจแน่แท้ จบจากวันนั้นถึงวันนี้ผมเปลี่ยนทางที่เดินผมพร้อมจะเผชิญปัญหามากมายผมยังคงมีลูกที่ต้องคอยเลี้ยงไงฝากถึงน้องๆยุคใหม่เลิกก็เลิกกันไปอย่าซื้อย
เฮ้ยหายไป
อีก40
า
วิ
มันไม่มีดีอะไร
ใจเย็น
ขายยาไปทำไมเลิกขายยา
ๆคุณเหลืออ่าง เดี๋ยวกูยืมตัวผู้ของมึงดาว เดี๋ยวเขาไม่ใกล้กู
วัยรุ่นไทยยุคใหม่ขายยาไปทำไมเลิกขายยา